แกมโดด
ยังคือเฮ็ดโหดแท้
เนาะ มันสิโดดแล้วก็บ่
สิเอาลงบ่ โอ้ย เฮ็ดหวาดเสียวเล่น เฮ็ดหวาดเสียวเล่นซื่อๆ บ่ได้นี่
เห็นคน
โอ้ เพิ่นสิเอาลงรถ รถมันสูงเนาะ เอางัวลงพี่น้อง ข้อควรระวังของงัวลง กองขา นายฮ้อยบ่เก๋าแน่เสร็จบางหันเนาะ อันนี้นายฮ้อยเก๋าแน่ หัวโล้น หัวโล้น แบบนี้
บ่โล้น ว่าบ่โล้น
แม่ลูกบ่
แม่น
ว่าเท่าไหร่
ฮ้องเท่าไหร่ผม
75,000 เรื่องปกติเท่าไหร่เนาะ ผู้ฮ้องนี่ว่าบ่แพง แต่ว่าผู้ซื้อจักสิว่าจังได
ซื้อว่าบ่แพงเนาะ ลูกตัวงาม
บ่
ลูกตัวดีเด้
75,000 แต่ว่าสีมันบ่งาม
สีไปกว่านี้
เออ
เราลูกมันได้เด้สีน่ะ
แม่มันลูกเขาได้แล้วนี่
ลูกสองครับ ลูกสอง
ลูกสองนี่แม่นบ่
แม่น
ทับไว้แล้วบ่
ยังครับ
อ๋อ ลูกใหญ่ปานนี้คือสิให้ลูกห่าง มันแม่นอยู่บ่
ใหญ่ไว้ ใหญ่ไว้
คือลูกมันตั้งใหญ่ไว้ ฮ้อง 75,000 แม่มันสูงอยู่ประมาณเมตร 30 บวกเนาะ แต่ว่าลูกมันให้ลูกงาม
มักแม่ม่านก็มีครับ แม่ม่าน แม่ท้อง ตัวนั้นประกันท้องให้
แม่บ่งามแต่ว่าให้ลูกงามตัวนี้
แล้วแต่แม่ละงัวนะ แม่ให้ลูกงาม งามอีหลีนะ
เออ งาม ให้ลูกงามของเราอยู่
เคยเลี้ยง
ลูกมันเลิกดีแฮง ลูกเลิกดีแฮงพี่น้อง ลูกมันก็สูงประมาณเมตร 20 เลยพี่น้อง หัวโล้น เลิกดีแฮง เลิกดีแฮง โครงสร้างโอเคอยู่ แต่ละพี่น้องเพิ่นต่ออยู่บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ แต่ละพี่น้องเพิ่นบ่ต่อบ่ คือจังซองแล้วซองอีกอยู่ โอ้ไทย อันนี้พ่อมาได้นี่กันโควิดมาขนาดเลย เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้นะฮะเพิ่นอยากได้นำนี่
065
065
567
567
08
08
69
0869 ให้ลูกงามดีอยู่ คือห้องหลาย
ต่อเพื่อต่อเนี่ยตัว
โว้ยห้องหลายโพด
บ่หลายบ่ต่อ
สาวแท้บ่ทันได้อันนี้พ่อเม็ด แม่ละ 50,000
แม่ม่าน 48,000 แม่ใหญ่
แม่ละ 50,000 แล้วว่าสูงอยู่เมตร 40 แล้วห้องหลายแห้งยังวะ
นั่นแม่ใหญ่ 48,500
แล้วห้อง
สมแล้วบ่พ่อ
ใส่แม่ได้แม่นี่บ่สมแล้ว โอ้ย แม่นี่ดูช่วงพุดพี่น้อง บ่ผ่าน บ่ผ่าน บ่สมราคา ตัวนี้ผัดหน้าด่างจักหน่อย ตัวนี้ผัด มันด่างๆ เดิงๆ มันขายยากไง ผู้ไทยก็อยากให้ได้ขายอยู่เด้ แต่ว่ามันมีตำหนิ ตำหนิมันก็ขายยาก แม่สาวบ่นี่ พันธุ์นี้ยังไงนี่
โอ้โห แล้วปลา
4,000
เพิ่นว่าเท่าไหร่ เพิ่นว่าเท่าไหร่เจ้าของ 24,000 24,000 พันธุ์หยังล่ะใหญ่
โอ้ย จักเดี๋ยว
บ่
เพิ่นว่างัวกัดงัวกินหยังเด้
เพิ่นว่างัวกัด ยังกัดพี่น้อง สูงประมาณเมตรหนึ่งนี่ล่ะ เมตรน้อยๆ ห้องเท่าไหร่ก็
24,000
24,000 มีพี่น้องเพิ่นให้จักบาทเด้อ
โอ้ย เพิ่นให้ผู้หนึ่งน่ะให้ 20,000 ผู้หนึ่งน่ะให้ 1,000 20,000
บ่ทันได้ถึงทุนอยู่
บ่แล้ว
ว้าย
ว่าอยากให้มันกิน
ซ้ำนี่คนละว่า 20,000 คนละว่ามันได้หลายเด้นี่
บ่ มันบ่หลายเด้อ มันซื้อหลายกว่านั้นก็
บ่ โอ้ แสดงว่า
เออ 24,000 เออ อันนี้มันต้องแพงอยู่ แต่ว่าให้
โอ้ ผู้ให้สูงสุด 20,000 ขนาด 20,000 นี่ยังขาดทุนอยู่
ขาดอยู่ ยังบ่ทันขายนะ
สิเอาเท่าใดก็มาเอา
โอ้ย เดี๋ยวสิว่าสิเอาผลได้สัก 2-3 พันพุ่นน่ะ
เออ เอาไปซะก่อนมื้อนี้ ผู้ซื้อก็น้อยจ้ะนะมื้อนี้
แม่นอยู่
คนซื้อก็น้อยแน่มื้อนี้ เป็นจังได๋มื้อนี้คนซื้อน้อย
มื้อนี้มันเกินตัวแน่แล้ว มันบ่คือกัน
มันเตี้ย มันเตี้ย
มันเตี้ย
ถ้ามันสูงกว่านี้เรียบร้อยละ เขาเมียนแล้ว
โอ้ย แม่นเด้อ
เขาเมียนแล้ว เขาเมียนแล้ว เอา คืออย่าดอกแองกัดเห็นปะ
บ่ได้ยินเพิ่นเว้ากันหรือบ่
อีหยังคือมาผูกจุ่มกันแนวนี้บัด
ฮะ
มันก็อยู่เป็นหมู่ดีแท้
ครับ มันดีว่ะ โอ้ย จะให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงโพด
บ่ รายละเท่าไหร่ล่ะจังซี่
รายละ 23 บาท
รายละ 23,000
ครับ
โอ้ย คัดมาปัน
คัดมาปันหยัง
คันสองตัวมันเลข 11 เด้นี่
ครับ นิสัยก็ดี
อันนี้จะให้มันเลขหยังล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ตัวแม่ ตัวผม
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้
รถให้
งัวสามัคคีกันแฮง
ตัวละ 2,000 ตัวละ 22 ว่า เอาตัวละ 22 500 ไป ตัวละ 2,500
จะได้ห้อง
22,500 ลดได้เลย เอาหลายตัว
22,500
ครับ
เบิดสุดตัวนี่นี่ งัวนี่คัดมาสูงตัวละเมตร
มันดีใสมันดีนะ จับว่า จับว่าตัวไหนมา นมดีมัดครับ มาประกันเดี๋ยวมันก็ซุ่ม
นมดีเลิกดี เจ้านี่เพิ่นมัก เลิกดี เจ้านี่เพิ่นมักงัวงาม ครับ เพิ่นคัดแล้วเพิ่นจังซื้อมา คันว่าซั่นเพิ่นบ่เอามา คันขี้ร้ายแล้วว่า
ครับ
รายละ 20,000 กว่าๆ 20,000 หน่อยๆ
20,000 หน่อย
เลือกเอา
โอ้ย ก็ต้องซื้อละงัวนี่ นี่กูนี่ก็ว่า 33
20,000 ซื้อไปเหรอพ่อ
อุ้ย มันนี่กูไปเอาแล้วเนี่ย
งัวเลี้ยงพี่น้อง สายเลี้ยง
สองตัว 20,000 ซื้อ
สายเลี้ยงสาวน้อย
ได้ครับ คนนั้นเพิ่นขายอยู่หั่น
สายเลี้ยง
ตัวละ 2,000 อยู่เลย ว่าเดี๋ยวตัวละสามหั่น นี่นะ เอาจับ จับออกรถ ตัวเดี๋ยวนี้จับออกเลย
สำหรับผู้เงินหน่อยเนาะนี่เนาะ
จับออกเลย
ตัวน้อยตัวนี้
เลี้ยงไว้ บ่ทันได้เลี้ยงบ่ ยังอันนี้อยู่หั่นบ่
ครับ
42,000 พี่น้อง สายขุนซาโรเล่ ราคาไปแฮงๆ ช่วงนี้ นึกว่าสิ 30,000 กว่าๆ บ่แม่น ไป 40,000 นี่ฮ้องเพื่อไว้
เพื่อต่อ
เพื่อต่อ
อ๋อ มีอยู่
แต่ว่าหม่องขายคือสิหลุดสี่อยู่ดอกเนาะ สามกว่านี่ล่ะเนาะ
สามแก่เนี่ย
เออ สามจักสิสามเท่าใดแล้วแต่ผู้ต่อ เขาจักได้สายขุนพี่น้อง สูงอยู่ประมาณเมตร โอ้ย อยู่เกือบ 30 อยู่ดอกเนาะ
ครับ
อยู่ประมาณนี้ล่ะ ก็ได้แก่แน่อยู่ สายขุนพี่น้อง สายขุน เอา ใครอยากได้สายขุนซาโรเล่ ติดต่อเพิ่นได้พี่น้อง
089 421 9048
งัวอยู่บ้านไหนนี่
อยู่เบญจลักษ์ครับ
เออ แม่นี่ งัวบ่ทันได้เลี้ยง งัวพื้นๆ แม่นบ่นี่ บ่ทันได้ให้อาหารเท่าใดแม่นบ่
ธรรมชาติงัวกินหญ้า บ่ทันได้ให้อาหาร ขังคอก
ก็30,000กว่าไปหลายเติบไปพี่น้องต่อเอาใครอยากได้ก็ได้เพิ่นบ่เอาฮอด40,000ดอก แต่ว่ารุดจักบาทก็แล้วแต่ผู้ต่อเนาะ
แล้วแต่พูดต่อ
แม่ ต่อแก้พันต่อตัวเด็ดเนี่ย
พูดเป็นต่อตัว
ราคาเท่าไหร่
เจ้า500ขายครับย่อมครับบัตรสุดท้ายผม
เท่าไหร่20,000เท่าไหร่
สามครับ
สามบ่
คนไหน1,000
ให้1,000
ครับ
เที่ยวเท่าไหร่เจ้าของเอาเท่าไหร่
ได้เจ้า500
2,500
ห้องก็4,000ครับ เท่านั้นละเบิดรถได้เท่านั้น
ใส่คุณเนาะ
1,500ได้ไหมครับ
ท่านหาย่อมครับย่อม เท่าไหร่พันหา
เขา500หมด
เจ้า500คนประมาณ ไปเจ้า
เกินมาดีเว้ากันดีเว้ากันดีมองที่ไหนกันดีล่ะเนาะ
ไปเต็ม2,000ก็ดูพี่ ไม่ เอาไป700 บ่แต่2,000ก็ขาดทุนเลยขาดค่ารถเลยได้2,000นี่เพียงแต่เอาทุนซื้อไว้เองแค่นั้น
<laughs>
เอาแค่ทุนซื้อไว้แค่นั้นเลย
อ๋อที่ก็
มึงว่ามือนี้มันขายยากอยู่แล้ว
คนหน่อยเนาะ
ขอแค่ทุนซื้อไว้ขาดค่ารถสร้างมันต่อ
ที่โค้งมันด้วนแล้ววะ
แม่นอยู่ก็เห็นอยู่ตอนซื้อ
ซื้อก็หูจักว่าด่วน
ซื้อมา 1,700
เอออ้าว
ไป
2,000 2,000มันเอาแต่เชิญมันจะเอา
ขาดค่ารถอีก200 300
ว่าผู้สีโค้งด้วนบ่ค่อยมีปัญหาพี่น้องได้ขายอยู่เพราะว่าเพิ่นเอาไปขุน ตัวนี้ก็สีโค้งด้วน ถ้าเป็นตัวเมียก็จบพี่น้อง 32,000เพิ่นสิเอา ในห้างเพชรบุรีเพิ่นซื้อ ในห้างเพิ่นให้เท่าไหร่ ในห้างเพิ่นให้เท่าไหร่ไอ้1,700
ขาดทุนผมบ่จักสิบอก ขาดทุน100 200
ในห้างเพิ่นให้1,700บ่เท่าไหร่
ขาดทุนขอร้อยเดียวไปครับ
900ขอกัน100
เออในห้างเพิ่นให้ 31,900พี่น้อง <laughs> การค้าการขายต่อรอง
55
ห้อยหาหาเราห้องพ่อฟังได้นี่ ลูกกับตัวเมียพร้อม
อ๋อ
ถือว่าเราห้องพ่อฟังอยู่คันห้อง55,000นี่ บ่แม่นราคาขายราคาห้อง
เออ
ก็ได้บ่หลายปานใด
แม่มันได้จัก
หน้าที่ห้อง58
แม่มันได้จักลูก
เออ
นี่ละลูกสามมัน
โอ้ลูกที่สาม
หันละบ่ตัวดอก เขาว่าลูกสามของเขา
52
สองไปฮะ
52
เอาซ้ำเขาน่ะไป 3,000
ตัวใหญ่เราให้52
เออ อีหลีตัวเขาให้3,000
ราคาพอฟังอยู่
2,500ไป
นั่น
เอาเบิ่ง
เฮ้บาทนี่โอ้ใจแห้งพอใหญ่จัด
ไป
จัดเลย
ไปลงไส
นั่น
ลงเพิ่มไปเบิ่ง
ลงไฟเบิ้ง 52,500ได้กันล่ะ อ้าวโอเคนั่น โอ้ยบ่ขายราคานี่จักสิขายราคาใดแล้ว เออ แม่มันโอเคอยู่พี่น้อง
ขายซ้ำใดดอกเนาะ
เออแม่สูงอยู่ประมาณเมตร 40 30บวกเกือบ40นี่แหละพี่น้องลูกตัวแม่ ลูกมันก็งามดีแต่ว่าสีบ่แดงเท่านั้นแหละ บ่ผิดดอกผู้เอาไปเลี้ยง
แล้วก็ไปต่อ
น้อย บ่จัดซ้ำนี่ก็เคยจัดแต่ผู้ไทยลูกก็ยังว่าจัด
นี่คนมาทิ้งไว้หน้าบ้าน
เทึกน้อยบ่นี่แม่ว่าเทึกบ่
เพราะว่างัวเถิกแล้วนี่แม่นบ่
โอ้มันเลี้ยงหาหำบ่เห็นโอ้ว่าถึกของเราอยู่ เพิ่นให้6,000
ที่ว่าเลือดลอยได้นี่
เรียบร้อย6,000ขายออกไปยัง6,000น่ะ อย่าไปจูงมันเมื่อยดนนะ
บ่
ฮะ
ขายเมียกับป้าถิ่มเนื้อ
โอ้โห ว่าไปแต่คืดยากน้ำเล่าเว้ย
ก็ได้น้อย
ว่าใจหมื่นพี่น้องว่าใจหมื่นเที่ยวเท่าไหร่ก็เที่ยว8,000
8,500มองขาย
ยังเลยไปอีกอยู่
เขาให้8,000ขายบ่ได้นี่
โอ้ที่โทเขาให้8,000ยังขายบ่ได้อยู่แล้ววะ
ราคาสวนมัน1,500บ่ได้ที่ไว้นั่น
แม่ลูกที่คุณของรัฐ
เฮาเลย
ครับลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่
ครับ
ห้องจักบาทก่อน
41,000จ้า
เบิ่งงัวบ้านๆเบิ่งงัวบ้านๆพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นห้อง40,000
ครับ
ลูกได้ลูกจักตัวแรกแม่นี่
ลูกตัวแรกจ้า
เอาลูกตัวแรก
ครับ
40,000งัวบ้านๆพี่น้อง
งัวบ้านเรานี่ละเลี้ยงง่าย
ง่ายงัวไทย ไทยกับไทยใหญ่แน่อยู่ดอกเนาะ
ใช่
บ่แม่นไทย อันนี้ปานใด
แม่น ไทยใหญ่ไทยใหญ่
โอ้ลูกมันเครื่องไหนตัวนี้
ได้ครับ
แม่มันสูงอยู่เมตรที่เมตร30น่ะเนาะ
ครับ
อยากดื้อบ่
บ่ครับบ่
บ่
จากเขา
ห้องเท่าไดก็มองเสียวเท่าไดก็
เขากล้องเขากล้อง
มองเสียวเลยเท่าไดก็ ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากได้น้ำมองเสียวเลยเท่าไดก่อนนี่
38,500เอ้า
38,500เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ติดต่อมาพี่น้องไทยแท้บ่ก็บ่แม่นไทยแท้ไทยใหญ่เติบอยู่
ไทยใหญ่ไทยใหญ่
เอ้าใครอยากได้ติดต่อมาบอกเบอร์โทรพี่น้องนำแน่นี่
065จ้า
065
339จ้า
339
8578จ้า
8578
ครับ
เพิ่นอยากได้ติดต่อมา
ครับ
ราคาพ่อฟัง30,000กว่าแม่ลูก
แม่
ได้สองตัว
คุณครับคุณ
เออ ได้สองตัว
เนี่ยกำลังไป
แต่ว่ามันบ่มีน้ำหรอกงัวไทยเฮามันเรื่องปกติ
แม่แม่
สำหรับมาไปเลี้ยงราคาเบาๆพี่น้อง30,000กว่าได้สองตัว
แม่นถูกต้อง
ขนาดต่อทั้งออนไลน์แล้วยังลดขึ้นโทรมาต่อจริงลดกว่านี้ แม่นบ่ โทรมาต่อจริงลดกว่านี้เด้อพี่น้องเอาโทรมาโทรมาเบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อตะกี้นี่ละ ลูกมันงามลูกมันงามซื้อเอาลูกมันงัวแม่นี่ถือว่าผ่านถือว่าผ่านลูกโอเคเลย เปิดได้4บ่
อะไร 8,000
ฮะ
58
58
เอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย ลูกหลานเอาไปก็ไม่รู้จะไปขายยังไงแล้ว
โอ้ขาย 70,000แล้วครับ
โอ้ยสวยแท้ สวยสวยสวยงัวเซิง
ห้อง50,000กว่า
ของ62,000
ห้อง62,000
พ่อใหญ่
เออ
ครับ โอ้ยเงินเก่าไปไสเนาะเมียสิไปอยู่น้ำเลยนี่
พออยู่ก็ดีทีนี้อยู่กับผู้อื่น
ได้
บาทบาทนี่
เออ บ่ได้ที่ล่ะ
เป็นอย่างไรล่ะไงมันแม่นความเพิ่นได้เว้าลูกหลานเว้านั้นแม่นละได้บาทนี่
บาทแม่เนี่ยแน่นอน
ในห้างมันให้จักบาทก็
วันไหน50,000กว่าครับ
กลัวไปเท่าไหร่ล่ะ
กว่าไป 2-3 พันนี่ละ มันรูปหลายครับ
ลูกก็บ่ขายเท่าตัว
ครับแมนอยู่
แต่ละลังเทือมันคือขายอยู่ว่าลูกฮะ
ได้ครับ
ปัญหาลังเทือว่าลูกมันคือขายอยู่
โอ้ตัวไหนมันสร้างขายไว้ตัวล่ะ
แน่ แล้วมาขายนัดได้กับวัดได้รูปว่าบ่ขายบัดยามเมื่อวัดได้รูป โอ้ห้อง60,000กว่า ที่ขายเท่าไหร่หม่องเที่ยว
มันจะเอาบ่ เอา7,000ครับ57
หม่องเที่ยว57เพิ่นให้แล้ว53
ครับ
ก็ห่างกันเติบอยู่เนาะก็พอเราบ่ขายดอกห่างกันอยู่4,000พุ่นเนาะ
ครับเขามีผู้มากก็ไปไหวเงินก่อนครับมาเขาเห็นคอหัว
สมได้สองอย่าง
ครับ
ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งอันนี้ บามันพี่น้องสูงอยู่เมตร50กว่า 57,000มองละเสียว ก็จะได้ขายอยู่ดอกไงจังหน่อยเพิ่นก็มาซื้อคือเก่านั่นล่ะ โอ้สายเลเสียสันมันคือหลายครับแต่ว่า
นี่อันว่าหาตะเกียวเนี่ยเอาโทรศัพท์
พวกหานี่รักไหนรักสองหรือรักสาม
รัก65,000
ใช้ตัวไหนโอ้สองตัวนึกว่าตัวเดียว 65,000ตัวละ2,500ว่าโค้งแท้นี่เนาะ
ครับ
โค้งแท้โค้งแท้ ตัวละ32,500ห้องคือมองเอาเลยนี่
ห้องครับ
โอ้หมอห้องหมอห้อง สูงดีอยู่สูงตัวละเมตร30สูงตัวละเมตร30กว่าๆพันนี้นี่เนาะ สูงดีสูงดี เขาให้จังบาทอะไรหน่อย
ให้60,000
เขาให้60,000ล่ะ อ๋อ65,000พี่น้อง หัวโค้งหัวโค้งกับแพง คนได้เบิ่งกับมาต่อกับว่าแต่มันสิถือหัวโค้งมันกับแพงคือเก่านั่นล่ะโค้งมันดีโค้งมันสูง มีเบอร์โทรบ่น้อยหน่อยหามีผู้อยาก
มีอยู่ครับ
โทรมาถามมาบอกเบอร์โทรมึงดู
087
087
254
254
9646 ครับ
9646
ครับ
เขาจะได้งัวโค้งพี่น้อง พอค่าน้อยทำมาหากินเก่ง หกนี่ขายบ่ได้
บ่ได้ครับ
แพงปานนั้นบ่เท่าน้อย ไร่ละ35,000พี่น้อง
แค่เขาก็บ่ให้เฮา
ไร่ละ35,000แล้วว่าสูงประมาณเมตร 20ตัวนั้น37
37
37นี่สูงกว่ากันอยู่ประมาณจัก10 เซนนี่แหละ
แม่นแม่น
ส่วน
ยาวสูงยาว
มันยาว ยาวแต่วันมีด่างนี่แหละไง ตัวนี้คือจะใกล้สิได้ผสมแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
จากด่างอยู่หน่อยนึง กันบ่ด่างคือสิบ่ห้องราคานี่เนาะคือสิห้องรักสี่กว่าเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ก็มีด่างมีลายแหน่
ห้อง7,000ธรรมดาธรรมดา
ห้องธรรมดา คู่นี้ไล่ละ
35
35มันกับบ่แดงเบิดเนาะจักสิว่าจังไดเนาะก็ห้องตามราคางัวเนาะ
แม่น
มีเบอร์โทรบ่ฮะมีพี่น้องอยากได้นำนี่
นี่ครับ
เอาเบอร์โทรเบอร์ใด
083
083
961
961
8345
8345เอาใครจากไดพี่น้องงัวสาวหน่อย สาวหน่อยคือว่า สาวหน่อยก็ราคาดีพอแล้ว กัสิเอาใหญ่ผัดแพงเนาะไม่ได้40,000 50,000ขึ้นเนาะ เขาจะได้ติดต่อมาที่พี่น้องเบอร์โทรเมื่อกี้นี่ละ ใกล้สิได้ผสมแล้ว
แม่นครับไปอย่างงี้งัวบ่เคยลามงัวก็ผูกเสือก ได้2-3มื้อได้คืน
ว่าไงแม่สาว เลี้ยงหน่อยนึงก็สิผสมได้ห้องราคาเท่าไหร่ก็
ห้อง49ครับ
ห้อง49,000พี่น้อง สูงเงาของเราอยู่โซนนี้เป็นโซนงัวเลี้ยงพี่น้องโซนงัวงาม สูงดีอยู่เนาะสูง ได้อยู่เนาะเมตร 40ได้อยู่เนาะความสูงเนาะ นี่เกือบ
บ่ถึงครับบ่ถึงเกือบครับ3บวกประมาณ3
เกือบบ่
3 3ประมาณ3ประมาณ35
35 36
บ่ถึงดอก40นี่บ่ถึง
บ่ถึง40ห้องไว้
49,000
49,000
49,000พอมักบ่สาวน้อยครับ
สาวน้อยสาวน้อยกับบ่น้อยหลังใหญ่เติมละกันซ้ำนี่
16 เดือนครับ
อาหารสมบูรณ์นั่นบ่ฮอด2 ปีผสมได้งัว
แม่นครับแม่น
ต่อเอาแล้วใหญ่เราห้องในราคาเพิ่นห้อง
ครับห้องอยากได้
ห้อง40,000เบิดละงัวร้อยนี่ ปกติแล้ว เอาฝากไว้โทษพี่น้องไว้ห้ามไปจะได้งัวงามๆไปเลี้ยงนี่
090
090
245
245
6503
6503
ครับ
ก็ใครกลัววางหันอยู่วางหัน40,000หน่อยกว่านี้หลายเพิ่นห้อง40,000กว่านี่ก็สูงขึ้นมาแน่
76ครับ
เพิ่นห้องเท่าไหร่
76ค่ะ
มันท้องบ่
แม่นครับ
โอ้งัวท้องเพิ่นก็ห้องแพงแน่ ต่อเอาตัว
กระซ้ำมีลูก
แม่มันก็สูงอยู่ห้อยว่ามัน4 เมตร 40อยู่บ่
ลูกเพิ่นขายไปแล้วลูกซี่ว่า
ถูกที่ว่า
แม่ ขายไป77อยู่พองามเฮ็ดตัวอยู่
ห้อง70,000ผสมบักยังไว้
76ครับ
ผสมบักแดงยังไว้นี่ท้องอยู่นี่
เลือดนอนครับ
ลูกแรกลูกซี่ว่า
ตัวนี้เพิ่นสมอันนี้ไว้
ดินร่อน
ได้ประมาณเกียบหาแล้วล่ะตีไปโหลดหาอีกพวกกี่มือ
ท้อง5 เดือนบ่ยังไง
แม่น
จ้ากำหนดขอดเพิ่นกันยา
เอา
ไปกินหนอง
เอาผลได้สิต่อใหญ่ต่อบ่ต่อเพิ่นท่อนตัวเอาจังไดงัวท้อง
ได้ครับสวัสดีครับ
ซื้องัวท้องใครกูซื้อแม่เดียวอยู่
เราวนอยู่นี่เต้น
แม่เดียวมันก็เสี่ยงแน่
คือกันแนวน้ำ
79,000เพิ่นว่าบ่79 76,000โอ้ย6กับ9มันกลับกันเนาะ
แม่นกลับกัน
แต่ว่าให้เพิ่นห้อง76,000ให้เพิ่นเท่าไหร่
เพิ่น61
รูปอ่างหมางแต่ละพอเอ้ยถ่วงยับขึ้นให้ลูกแน่เลย
ก็ยับใส่กันแล้
เจ็ดขึ้นมาพ่อใช้เท่าใด
ว
ให้61
ให้เรา61โอ้เรายังให้เลย6อยู่แล้วก็ให้หลายอยู่ได้ล่ะเนาะ
ผมก็ขึ้นให้หลายอยู่
บ่ได้แต่ละลูก
ห้อง76
แม่น
76ไข่61โอ้ยมันไกลกัน
ไกลกัน
67ยังพอว่าอยู่เด้เนาะ
แม่น
เออเอาเราให้เราให้ขายบ่ได้ก็บ่ขายตัว
มันก็พ่อขายเลยเนาะ
นั่น
เนี่ยเรามีเงินครับ
นั่นผู้เราซื้อเราก็ว่าพ่อขายแล้วเราว่า ผู้ขายเพิ่นว่าบ่พ่อขาย
ผมติดตามรายการเดียวครับ
แม่นแล้วรถพ่วงเนาะแม่นแล่นออกลูกมันก็แล่นน้ำ
ก็บ่ฮู้นำนะมองหันกันขายได้ก็ขายแล้วเนาะใหญ่เนาะที่ว่าจังไดเนาะ
เกี่ยวกันกับเอาน้ำเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
แล้วก็บ่
แม่นบ่ผิดหวังเนาะพ่อนี่ที่งานเดียวกันบ้านเดียวกัน
ก็ดีแล้วตัวเรายังมาต่ออยู่ใครกว่าเขาย่างผ่านไปผ่านมาอยู่
แม่นพ่อถามดีกว่าบ่ถามเลย
นี่ถามดีกว่าบ่ถามเพราะมีแห้ง
แม่นบ่มีแห้งเนี่ยว่ามีคนถาม
เรา60,000ผู้ขายสิเอาเท่าใดบัดสรุปแล้วคิดว่า
มันไกล
รุดละเจ็ดอยู่บ่
บัวครับ
โอ้บ่รุดละเจ็ด
ว่าให้พ่อเทิงพ่อสิให้เท่าใด
น่าสมควรละซ้ำนั้นเนาะ
น่ะ
มันรูปอีหลีพอเฮา จะให้ได้ลูกว่าบ่ยาก
มันมักนี่แหละจะไปบ่หนีไปไสเด้
บ่ฮู้นำแน่เนาะ รูปบ่รูปเนาะหม่องนี้แม่นบ่
ครับ ครับ
เออ <laughs> ขายได้ก็ขาย ขายบ่ได้ก็บ่ว่ากัน ต่อรอง
ให้ลูกเบิ่งก่อนนะพ่อเอ้ย ลูกก็ยับลง พ่อก็บ่ขึ้นให้ลูกแม่
ขึ้นให้อยู่ ขึ้นให้ 1,000 อยู่
น่ะ ขึ้นให้ 1,000 แล้ววะ
ขึ้นให้ลูกอีกแน่
76 ครับ
ครับ แต่ว่าขาย 67 ครับ
68,000
ครับผม
สิขายเท่าใดก็
67 ครับ
ไว้ให้เพิ่นต่อซะก่อนแหน่ เห็นว่ากัน โอ้ย สิเว้าไว้ลาด
ว่าหม่องซื้อหม่องขายมันจะง่ายครับ เขาบ่ต้องคิดโดน
บ่ จังว่าให้เพิ่นต่อเพราะมีแฮง เพิ่นบ่ได้ต่อ เพิ่นบ่ต่อได้นี่ เห็นบ่มีแฮงย้อนนี่ นี่ น้อใหญ่ เห็นว่าก็ให้ต่อเพราะมีแฮงนี่แม่
มานำกันบ่เนี่ย มานำกันบ่เนี่ย
ครับ บ่ครับ ไปหม่องไหน
อย่าไปจับมัน ราคามันสิตก
ใส่กันเลยนะ
อย่าไปจับมัน ราคามันสิตก เอาละ ฮู้แล้วละ อย่าไปลูบมัน ราคามันสิตก มีผู้ลูบแล้วมันสิลงอีก สูงอยู่มันเมตร 30 นี่ละเนาะ ของ 68,000 จะขาย 67,000 แล้ววะ บ่ให้ต่อยาก แพงแล้วเนาะใหญ่ ราคานี่เนาะ
อยากไปเลย อยากไปก็ไป
แพงแฮง เอ๊ะ
ไปซื้อยาญี่ปุ่นนี่แหละ เออ ไปซื้อญี่ปุ่นก็ได้ หลาย ซื้อญี่ปุ่นก็ได้ อยากไปซื้อ
เดี๋ยวผมถามว่า
เอาถามต่อแล้วเบิ่ง เราอยากต่ออยู่ ให้เราต่อเบิ่ง เอาให้เราต่อเบิ่ง ให้เราต่อเบิ่ง ผสม
บ่ ถ้าบ่มีหลอดเขาบ่เชื่อเด้ มันต้องมีหลอด
ผสมพ่อหยังนี่
สติงเล่ครับ สติงเล่ ได้ 4 เดือนครับ
เออ
สมเทื่อสอง เทื่อแรกบ่ติด
ผสมพ่อสติงเล่ มันท้องจักเดือนแล้ว
4 ครับ
ท้อง 4 เดือนแล้ว ประกันได้แล้วเรียบร้อย ประกันละ ประกันกันให้เลย
ครับ
สมสติงเล่
นึกว่าแต่นั่น นึกว่าแต่มานำกัน
ซื้อใส่กันไปเลยก็ได้ เอามานำกันก็ได้
เป็นเลี้ยงคู่กันไปเลย
ผมซื้อไปแล้ว ซื้อคอกจากคอกคนนี้ไปแล้วผมสิเอาสองตัว
อันนี้อนาคตอีกไกลอยู่พ่อ
อนาคตไกล
มือใหม่เลี้ยงก็เลย
ได้ลูกเขาได้แล้วนี่
ลูกตัวแรกเลยครับ
ลูกตัวแรก
ตัวแรก โอ้ แม่ลูกแรก แม่ลูกแรก แม่ลูกแรก
สมสติงเล่ออกมานี่หน้าเลยโด่งเลยสติงเล่นี่หน้าเลยเป็นจังซี่ สติงเล่นะก็ได้ตัวยาว